ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความเหลื่อมล้ำ และโชคชะตาที่ดูเหมือนจะไม่ยุติธรรม เราอาจเคยได้ยินคำว่าคนมีวาสนาหรือคนมีบุญมาเกิดแล้วรู้สึกอิจฉาหรือท้อใจอยู่เงียบๆว่า ทำไมชีวิตเขาดูง่ายกว่าชีวิตเรา แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านกลับไม่ได้ชี้ว่า วาสนาเป็นของที่เทวดาแจกหรือฟ้าลิขิตให้ใครได้เปรียบใคร แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสร้างได้ด้วยกรรม และเจตนาที่เราทำซ้ำทุกวัน และยิ่งลึกกว่านั้นวาสนาไม่ได้สร้างด้วยโชคแต่สร้างด้วยนิสัย นิสัยที่ดีบางอย่างอาจดูเล็กน้อย เช่นความอดทนความเมตตาหรือความเพียรเงียบๆ แต่นั่นแหละคือเครื่องมือปั้นวาสนาที่ทำให้บางคนดูเหมือนมีอะไรดีๆเข้ามาเรื่อยๆ แม้ไม่ต้องพยายามอวดหรือดิ้นรนเหมือนใคร คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ นิสัยของคนที่มีวาสนาดีหรือมีบุญมาเกิด ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้ ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวแพ้พ่ายหรือรู้สึกไม่มีโชค ถ้าคุณค่อยๆฝึกนิสัยเหล่านี้ วาสนาที่แท้จะค่อยๆก่อตัวขึ้นในจิตใจคุณอย่างมั่นคง